พบกับผมช่องพ่อมดเตโชครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ เกม One Piece Bounty Rush นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครไคโดครับ เรามาดู skill กันเลยนะครับ skill ที่หนึ่งครับอัศนีแปดทิศนะครับ ใช้ค้อนทุบไปครับ skill นี้ถือว่าแรงโคตรๆครับ จะสร้างความเสียหายศัตรูที่อยู่ในระยะกลางครับ หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวครับ ก็คือเหวี่ยงค้อนรอบๆตัวครับ ต่อไปเรามาดู skill ที่สองครับ อ่าเมาแล้วโมโหครับ skill skill ที่สองจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้ตัวเองครับ ระหว่างที่ผลทำงานสถานะผิดปกติจะไร้ผลครับ ก็คือสถานะที่เราโดนลดพลังโจมตีหรืออะไรเนี่ยครับ จะทำให้ไร้ผลครับ ระยะอ่าระหว่างเวลาที่ผลทำงานนะครับ จะอยู่ในสถานะฉันไม่ได้เมาครับ และไม่สามารถหลบหลีกได้หลังจาก skill ทำงานได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดครับ ตัวนี้นะครับจะไม่มีพลัง การสร้างความเสียหายครับ ตัวละครนี้แต่ว่าติด meta โคตรโหดครับ ล้ม skill นี่ล้ม ราชาโจรสลัดหรือโรเจอร์ทีเดียวตายเลยครับโดนทีเดียวตายครับ อ่าเรามาดูนะครับขั้นที่หนึ่งครับ อัตราการเกิดฉันไม่ได้เมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ระยะเวลาของผลฉันไม่ได้เมานานยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับโคตรนานครับ พลังโจมตีเพิ่มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่แสดงว่าเน้นที่พลังโจมตีครับ แล้วก็น่าจะเอาไป combo กับ skill ที่หนึ่งครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือถึกมากๆครับ นานยี่สิบวินาที แต่ cooldown เจ็ดสิบสี่วินาทีนะครับ เรามาดูคุณสมบัติกันครับ ว่าจะโหดขนาดไหนครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าโดนศัตรู เค โอ ครับ แต่ได้แค่หนึ่งครั้ง คุณสมบัตินะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ในสมบัติทีมตัวเองนะครับ แล้วก็ย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโดนศัตรูโจมตีครับ คุณสมบัติที่สองครับย่นเวลา cooldown skill สองเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทีมศัตรูเองได้ครองสมบัติน้อยกว่าทีมศัตรู แล้วก็หายมึนงงเมื่อมีพวกอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเอง คุณสมบัติของบูธครับ จะสร้างความเสียหายด้วยคีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้ถ้าเราไปดู skill หนึ่งแล้วนี่ ก็ไม่มีอะไรครับ ที่จะสร้างความเสียหายได้ แต่ว่า แรงครับเขาบอกว่าแรงสุดยอดครับ น่าจะมันเพิ่มแต่พลังโจมตีครับ